สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักของชาวลัคนาราศีพิจิก หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดูกันนะคะว่าความรักของชาวพิจิกช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้ดาวศุกร์เป็นเกษตราธิบดีนะคะ แต่ดาวศุกร์อยู่ภพเนี้ยเขาเรียกว่าภพที่เจ็ด ภพพินทุบาท คนที่มีปัญหาในความรักก็ต้องระมัดระวังนะคะ การปกปิดการปิดบังอะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าฝ่ายคุณหรือฝ่ายคู่ เดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาเกิดขึ้น นะคะ ส่วนชาวโสดก็อาจจะมีโอกาสได้พบรัก แต่การพบรักตรงนี้อาจจะเป็นคนที่มีตำหนิก็ได้นะคะ หรือการพบรักครั้งนี้นะคะ การพบรักครั้งนี้มันก็อาจจะมีโอกาสในลักษณะที่ว่า อืม ยังไม่เปิดเผยก็ได้นะคะ ยังไม่เปิดเผยความรักนะคะ หรือยังไม่ชัดเจนซะทีเดียวได้ แต่ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ชาวพิจิกความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ค่ะ คู่รักครอบครัวเนี่ย คู่รักครอบครัวนะคะ ก็มีส่วนนะคะ ตัวเองตัวตนของคุณก็อาจจะมีส่วนในการส่งเสริมคู่บางสิ่งบางอย่างในการเริ่มอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะคะ ชาวพิจิกช่วงนี้ชีพจรลงเท้า มีเกณฑ์มีในเรื่องของการเดินทางการติดต่องานนะคะ หรือบางท่านมีโอกาสได้ติดต่องานแบบลับๆแบบไม่เปิดเผย งานที่ไปการต้องติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่นู่นนี่นั่น อารมณ์ประมาณแบบนั้น หรือคุณกำลังจะมีโอกาสมีทางเลือกโอกาสใหม่ๆนะคะ โอกาสใหม่ๆ ช่องทางงานใหม่ๆ ช่องทางงานเพิ่มได้ทั้งนั้นช่วงนี้นะคะ ที่สำคัญช่วงนี้ชาวพิจิกอารมณ์ประมาณอยู่ไม่ติดบ้านได้ไหมก็ได้ด้วยนะคะ อารมณ์ประมาณอยู่ไม่ติดบ้าน อารมณ์ประมาณว่า เดินทางตลอดเวลาหรือมีเรื่องของการเดินทางนะคะ ส่วนพิจิกถ้าคิดอยากจะทำอะไร อ่า ส่งเสริมกันและกัน ไม่คุณส่งเสริมคู่คู่ก็ต้องส่งเสริมนะคะ ชาวพิจิก ถ้าคิดอยากจะเริ่มอยากจะเริ่มต้น ช่วงนี้หนักเอาบอสู้ และก็บางท่านมีงานหลายช่องทางมากๆนะคะ บางครั้งบางคราวการที่ทำงานหลายๆช่องทางเนี่ย ตัวเองก็ต้องแบ่งสรรแบ่งเวลาจัดสรรจัดเวลาด้วยนะนะคะ จัดสรรจัดเวลาให้ดีๆด้วย ส่วนใครที่มีปัญหาในสายงานรู้สึกว่าอึดอัด อึดอัดกับใครก็ได้ในที่ทำงานนะคะ ความอึดอัดตรงนี้ มันอาจจะเป็นอะไรที่เป็นจุดจุดเปลี่ยนความคิดของคุณนะคะ จุดเปลี่ยนในเรื่องของการตัดสินใจที่อยากจะมีทางเลือกใหม่ๆ หรือตัวเองอาจจะไม่ได้อึดอัดแต่ตัวเองทำงานตรงนี้มาระยะเวลาหนึ่งละ แต่ตัวเองต้องการประสบการณ์ใหม่ ต้องการสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ พัฒนาตนเองนะคะ ก็จะเกิดขึ้น ชาวพิจิกถ้าคิดจะตัดสินใจอะไรทำอะไรลงไปแล้ว บางครั้งบางคราวก็พยายามอย่าวู่วาม เพราะเรามองว่าเวลาคุณอยากจะตัดสินใจทำอะไรอ่ะ คุณเป็นคนกล้าคิดกล้าทำ กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจกล้าลงมือกล้าลุยกล้าเสี่ยงอยู่แล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ บางทีน่ะ การคิดอยากจะทำอะไรเนี่ย เราต้องรอบคอบก่อน ลงมือทำอะไรลงมือ เอ่อ ลงทุนทำอะไรเราก็ต้องรอบคอบก่อนด้วยนะคะ ส่วน ภายในบ้าน หรือชาวพิจิกช่วงนี้ อาจจะมีโอกาสนะคะอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการเคลียร์เคลียร์บางสิ่งบางอย่างเคลียร์ทรัพย์สินได้นะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่า อ่าเป็นเรื่องของ เอกสารไปเกี่ยวข้องกับ บ้านได้นะคะกับบ้าน กับรถได้นะคะอารมณ์ประมาณนั้นก็ได้นะคะมีเรื่องของการเคลียร์เอกสารบางสิ่งบางอย่างนะ ส่วนบางท่านนะคะชาวพิจิกช่วงนี้นะคะอาจจะมีโอกาสได้ทรัพย์เก่า เท่าที่เห็นนะคะอาจจะมีโอกาสได้ทรัพย์เก่าด้วยคู่รักครอบครัวนะคะทรัพย์เก่านู่นนี่นั่นหรือการเคลียร์ทรัพย์สินเก่าๆหรือการซื้อของใหม่อยากจะได้ของนู่นนี่นั่นเข้าบ้านมาตกแต่งบ้านได้ไหมได้บางครั้งบางคราวอยากจะได้นู่นอยากจะได้นี่ก็เลยตัดสินใจซื้อนะคะโดยที่บางครั้งบางคราวยังไม่ไตร่ตรองว่าของที่ซื้อเข้ามาเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้ไหมหรือ ซื้อเข้ามาแล้วมันใช้ได้ไหมอารมณ์ประมาณแบบนั้นนะคะของชาวพิจิก ส่วนในบางท่านค่ะช่วงนี้มีโอกาสไปเกี่ยวข้องโอ้ย ช่วงนี้ชาวพิจิกอาจจะเซนแรงก็ได้นะนะคะเพราะการเงินมันมานะคะบางท่านมีดวงเสี่ยงโชคด้วยเท่าที่เห็นนะคะของชาวพิจิก ส่วน ความรักสำหรับคนที่ อืมมีปัญหา นะคะสำหรับคนที่มีปัญหาในหลายๆท่านน่ะ จะเจอสภาวะความรักที่ไม่ชัดเจน ในหลายๆท่านจะเจอปัญหาของความรักที่ปกปิดปิดบัง หรือปัญหาตรงนี้คุณอาจจะรู้สึกถึงความระแคะระคายว่าเอ๊ะพฤติกรรมเก่าๆเขาอยากจะเริ่มใหม่อีกแล้วเหรอจะมีเข้ามาใหม่อีกแล้วเหรอเขาอาจจะเคยทำพฤติกรรมแบบนี้มาก่อนนะคะหรือการที่คุณอาจจะรู้สึกอะว่า เขาต้องมีอะไรแอบแฝงมีอะไรเคลือบแคลงมีอะไรที่มันเป็นความลับปกปิดกับคุณนะคะส่วนในบางท่านความรักช่วงนี้เหนื่อยหน่อยนะคะอยากจะพยายามประคับประคองบางครั้งบางคราวคุณอาจจะไปรู้สึกที่ได้ว่า เอ๊ะทำไมช่วงนี้ความสุขอะอย่างที่เคยเป็นมามันไม่เหมือนเดิมนะคะบางท่านก็คิดแบบนี้ แต่บางท่านก็ยังอยากจะประคับประคองความรักอยู่นะ นะคะการประคับประคองค่ะเอาง่ายๆคนเราพอเวลารักกันเนี่ย เติมเต็มเท่านั้นเติมเต็มนะคะการเติมเต็มความรักนะคะแค่นิดๆหน่อยๆเติมเต็มกำลังใจมันก็มาละทั้งคู่นะคะถ้าอยากจะประคับประคองนะถ้ารู้สึกว่าความรักช่วงนี้มันจืดชืดหรือมันไม่ได้เติมเต็มกันก็ไปเที่ยวด้วยกันนะคะหรือมีกิจกรรมอะไรที่ทำร่วมกันก็ได้นะคะส่วนบางเคส มีเกิดเรื่องใหญ่ก็คือการตัดสินนะการติดการตัดสินใจบางท่านเว้นระยะห่างหรือบางท่านห่างมาแล้วนะคะคุณอาจจะรู้คนที่ห่างมาแล้วเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าไอ้ที่ผ่านมา ทำไมเราเสียเวลากับความรักครั้งนี้มากมายเลยแต่ความรักครั้งนี้ไม่เคยได้รับความชัดเจนไม่เคยได้รับความอบอุ่นใจนะคะบางท่านเป็นฝ่าย ไปเกื้อหนุน พยายามนะคะพยายามผูกมัดใจอะไรก็แล้วแต่มันทำไมมันไม่ไม่แฮปปี้ไม่มีความสุขบางท่านก็กลับมาทบทวนแบบนี้ ส่วนบางเคสเนี่ย จบเลิกลานะ ช่วงนี้อยู่ดีๆมีปัญหา นะคะมีปัญหาที่อาจจะต้องห่างเหินกันไกลกันนะคะ การห่างเหินกันไกลกันอาจจะเป็นเรื่องของงานได้หรือมีเรื่องของสภาวะอย่างอื่นเข้ามาแทรกแซงได้หรือการไกลกันการจบกันอาจจะหมายถึงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง นอกลู่นอกทางนอกใจหรือมีพฤติกรรมแปลกๆหรือมีเรื่องของการพัวพันนะคะการพัวพันอะไรเก่าๆได้ไหมได้ส่วนใครที่เลิกแล้วแต่ยังไปไหนต่อกันไม่ได้ก็อาจจะมีในเรื่องของพันธะผูกพันต่อกันอยู่หรือพันธนาการผูกพันต่อกันอยู่หรือความรับผิดชอบอะไรใดๆที่ยังต้องผูกพันต่อกันอยู่นะคะก็ยังไปไหนต่อกันไม่ได้เช่นกันนะคะ ส่วนอะไรก็แล้วแต่ช่วงนี้ให้เราระวังสิ่งที่มันเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดอ่ะต้องระวังสักนิดนึงสำหรับคนที่ที่รู้ว่าความรักตรงเนี้ยช่วงเนี้ยมันแกว่งแกว่งมันไม่แน่ไม่นอนต้องระมัดระวังด้วยนะคะต้องระมัดระวังว่าเหตุเหตุอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นทำให้รู้สึกว่า อารมณ์เหนื่อยอารมณ์ท้อแท้นะคะอารมณ์ประมาณแบบนั้น เออแล้วก็ในบางท่าน เงียบหายเขากีบเมฆเลยก็มี นะคะการเงียบหาย การผิดใจกันแล้วก็เงียบหาย เราก็มองว่าชาวพิจิกบางท่านก็ยังหวังว่าเขาจะกลับมา รีเทิร์นกลับมานะคะแต่ในใจของคุณคุณก็รู้สึกได้แล้วแหละว่าการเงียบหายตรงนี้ เหมือนกับว่าปฏิกิริยาของเขาหรือคุณอาจจะไปส่องหรืออะไรก็แล้วแต่หรือคุณไปรับรู้มาก็แล้วแต่เขาเริ่มเริ่มไปเอ่อเรียกว่า ไปเริ่มต้น มีมิตรภาพใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะหมายถึงการมีมือที่สามเข้ามา มาดูฝั่งเขานะคะปัจจุบันเป็นยังไงบ้างพิจิก โอ้โห ตัวเองเขาเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะ ใจหนึ่งอะลึกๆเขาเปลี่ยนแปลงไปแล้วใครที่มีปัญหาต่อกันอยู่เนี่ย ใจเขาเริ่มเว้นระยะห่างแล้วนะคะเริ่มมีช่องว่างระหว่างเขากับคุณ ช่วงนี้ต้องประคับประคองดีๆนะเติมเต็มกันอย่างเดียวค่ะเผื่อกูกลับ ต้องใช้คำว่าเผื่อกูกลับ แต่บางท่านไปแล้วจริงๆค่ะไปเลือกที่ชอบค่ะที่เขาห่างกับคุณเขารู้สึกว่าเขาอาจจะมีใครที่เขาไปคุยแล้วรู้สึกว่าเข้ากันได้ดีแล้วสบายใจก็ได้ โดยที่เขาตัดสินใจตรงนี้เขาไม่ได้คิดหรอกว่าวันข้างหน้ามันจะเป็นผลเสียหรือวันข้างหน้าเขากับคนอื่นจะไปได้ตลอดรอดฝั่งขนาดไหนแต่ตรงนี้เขาคิดเอาแล้วเขาคิดไว้ก่อนแล้วล่ะว่าอ่ะ การคุยกับคนอื่นมันอาจจะมีชีวิตชีวามันอาจจะมีสีสันหรือมันอาจจะมีอะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่า เขาอยากจะอยากจะคุยกับคนใหม่ๆอยากจะเรียนรู้กับคนใหม่ๆนะคะส่วนใครโลกสองใบ ใครที่คู่ของตัวเองอะโลกสองใบ เราก็มองว่า ระหว่างเขากับคุณเนี่ยมันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่กักกักกันแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ มีเรื่องของความสัมพันธ์ลึกซึ้งหรือมีเรื่องของการเสน่หาต่อกันนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะให้ชัดเจนกับคุณเรามองว่าเขาไม่ได้พร้อมจะชัดเจนกับคุณเพราะเขามีโลกอีกหนึ่งใบที่เขาให้ความสำคัญอยู่ แล้วก็โลกอีกหนึ่งใบของเขาเขาอาจจะรู้สึกว่า เขาอาจจะรู้สึกว่าโลกอีกหนึ่งใบอ่ะ คือ ใจนะคะเรามองว่าใจไปมีมากกว่านะคะใจไปมีมากกว่าหรือโลกอีกหนึ่งใบ มันมีอะไรที่แบบว่า น่าจะมีโอกาสพัฒนาส่งเสริมกันมากกว่านะคะตรงนี้การกระทำอะไรใดๆของเขาเขาเอาตัวเองเป็นที่ตั้งค่ะความพึงพอใจของตัวเองเป็นที่ตั้งนะคะ เอ่อใดๆก็แล้วแต่ จะมาทุกข์ร้อนไหมจะมารับผิดชอบอะไรไหมเรามองว่าเขาไม่ได้ทุกข์ร้อนแล้วก็ไม่ไม่ได้จะต้องมานั่งรับผิดชอบหรือจะต้องมานั่งปรับปรุงตัวเองหรือเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะเพราะคนคนนี้ถ้ามีปัญหามากๆหรือมีอุปสรรคต่อกันมากๆเขาเลือกเอาความสบายใจก่อนอ่ะเขาเลือกเอาเอาเอาตัวเอง เขาเรียกว่าเอาเลือกเอาเลือกเอาตัวเองอ่ะ ถอยออกมานะคะถอยออกมาหรือเลือกหรือง่ายๆก็คือการมีอะไร ปิดบังคุณลับหลังคุณไม่ซื่อสัตย์กับคุณไปเริ่มต้นกับคนอื่นมันยังง่ายกว่านะคะยังง่ายกว่าที่ต้องมานั่งใช้ความพยายามเปลี่ยนตัวเองนะคะ เรามองว่าเขาไม่พยายามที่จะเปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณน่ะ เพราะอะไรใดๆก็แล้วแต่ถ้าเขาทำแล้วเขาสบายใจเขาก็ เขาก็แฮปปี้ที่จะทำ พึงพอใจที่จะทำ ในใจค่ะผิดหวัง เสียใจกับการเปลี่ยนแปลงของเขา ทั้งที่เรามองว่าชาวพิจิกให้ค่าเขาไว้มากเลยนะคะหรือในใจของคุณผิดหวัง ที่เขามีอีกหนึ่งคน นะคะที่เขาโลกสองใบ หรือผิดหวัง กับความที่เขาไม่ชัดเจนกับคุณก็ได้บางคนคบกันแบบกักกัก คบกันแบบไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยนะคะคุณก็รู้สึกถึงการผิดหวังรู้สึกถึงว่าณปัจจุบันนี้ระหว่างของระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันน่าจะมาถึงทางตันแล้วหรือเปล่ามันไม่น่าจะมีอะไรที่เขาสามารถกลับมาเคลียร์อะไรใดๆได้หรือคุณรู้จักนิสัยใจคอของเขาอยู่แล้วก็ได้ว่าเวลามีปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่ นะคะเอ่อจะมาปรับปรุงไหมจะมาทำอะไรให้มันดีขึ้นไหมหรือจะมาพยายามที่ทำให้มันชัดเจนขึ้นไหมคุณอาจจะรู้สึกถึงความความไม่พยายามของเขานั่นคือความผิดหวังในใจของคุณนะคะ แล้วก็บางท่านห่างมาเรียบร้อยแล้วแต่ในความห่างตรงนี้คุณก็ยังไม่ลืมหรอก ทั้งทั้งที่ว่าอีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคุณรู้อยู่แล้วว่าเขาอาจจะกำลังไปแฮปปี้กำลังไปยกยอปอยกยอปอป้าหรือกำลังจะไปให้ค่าให้ใจกับคนอื่นอยู่นะคะ มาดูฝั่งเขาค่ะ พิจิก สิบห้าวันสั้นๆนะ บางครั้งบางคราวเปิดไพ่มาเนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงกับชาวพิจิกก็ได้นะคะ หรือ บางท่านเป็นผู้กระทำ หรืออาจจะไม่ตรงเลยนะคะเรื่องราวอาจจะไม่ตรงเลยแน่นอนค่ะความรักกักกัก เขาพอใจในความรักกักกักแบบนี้ บทสรุปแล้วนะถ้าคนที่กำลังมีปัญหานะ ความรักที่กักกักแบบนี้ ถ้ามันดีก็โอเคแต่ถ้ามันไม่ดีเขาเลือกที่จะมีคนอื่นนะคะเพราะเขายังกักอยู่หรือเขามีคนอื่นอยู่เป็นตัวเลือกอยู่นะคะส่วนคนที่จบตัดสินใจแล้วจบก็คือจบ ไม่เล้าหรือเพราะว่าเขารู้สึกว่า เขารู้สึกว่า เขาอึดอัดหรือเขารู้สึกว่า เขาอยากจะเป็นตัวของตัวเองหรือเขารู้สึกว่ามันเป็นทางตันนะคะทางตันตรงนี้อะไรใดๆก็ได้ที่เรียกว่าทางตันปัญหาเราของระแหงปัญหาความไม่เติมเต็มปัญหาการเข้ากันไม่ได้ปัญหาการทะเลาะมันก็คือทางตัน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มันก็เลยเป็นช่องทางทางเลือกอื่นมีคนอื่นเข้ามาแทนที่ แล้วก็การตัดสินใจของเขาครั้งนี้เรากลับมองว่ามันเป็นการตัดสินใจที่แบบว่า มันน่าจะมีอะไรที่มันเป็นจุดพีคแล้วอะ มันน่าจะมีอะไรที่ว่า ไม่เอาละ อยากจะไปเลือกใหม่ดีกว่า นะคะหรืออาจจะเลือกในลักษณะที่ว่าอีกหนึ่งคนหรือคนที่เขาเลือกคนคนนั้นน่าจะเข้ากันได้หรือน่าจะมีอะไรที่บอกว่าส่งเสริมกันและกันได้หรือน่าจะมีอะไรที่ลักษณะว่าสร้างอนาคตสร้างความสำเร็จร่วมกันได้ก็ได้นะคะหรือในอีกหนึ่งมุมมองถ้าคุณพิจิก คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ปกปิดปิดบังซ่อนเร้น เขากลับไปหาคนเก่าเขานะ หรือต่อให้ไม่ใช่คนเก่า เขาก็ต้องมีทางเลือกใหม่ค่ะนี่คือบทสรุปของเขา ทางเลือก เขาอาจจะไปติดพันใครก็ได้นะคนมีตำหนิเผลอๆเขาไปติดพันคนมีเจ้าของด้วย แต่ถ้าเขาไปติดพันคนที่มีเจ้าของหรือคนมีตำหนิคนที่มีเจ้าของดีกว่าอ่ะคนที่มีเจ้าของอันดับแรกก่อน อืมเขาใช้ความพยายามเป็นอย่างมากนะคะจะครอบครองคนนั้นน่ะหรือคนคนนั้นก็พยายามเป็นอย่างมากจะครอบครองเขาเช่นกัน นะคะตรงนี้นะ สุดท้ายท้ายสุด ไม่ว่าปัญหาตรงนี้จะเกิดจากการทะเลาะจากการจากที่คุณกับเขาเข้ากันไม่ค่อยได้หรือจากการไม่ไม่ได้เติมเต็มกันและกันนะคะมีมีแต่ปัญหาแล้วฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่คิดจะ ปรับตัวปรับแก้ปรับจูนตัวตรงนี้มันจะเป็นการห่างเหินหมายถึงการเลิกลา แล้วก็บทสรุปของเขามันก็คือการเลิกลาการที่เขาคิดว่าใจของเขาไม่สามารถกลับมาเป็นคนเดิมของคุณได้นะคะ ไม่สามารถมาเป็นคนเดิมแล้วอะไปแล้ว อารมณ์อยากจะทำอะไรตามอำเภอใจเรียบร้อยแล้ว จบ ความหวังอะไรที่เคยคาดหวังความหวังอะไรที่เคยร่วมคิดอยากจะร่วมสร้างอนาคตสุดท้ายสุดท้ายท้ายสุดมันก็เป็นความหวังเพราะความรักครั้งนี้มันเป็นไปไม่ได้หรอกกับคนโลกสองใบนะคะมันจะไม่มีการพัวพันมันไม่มีความชัดเจนอยู่แล้วนะคะไม่ว่าคุณหรือเขาก็ตามไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะเหยียบเรือสองแคมอย่างเงี้ยมันไม่สามารถมีความสุขได้อยู่แล้วมันไม่น่าจะมีโอกาสความสมหวังความสำเร็จได้อยู่แล้วนะสุดท้ายท้ายสุดก็ต้อง ก็เลยมองว่าก็เลยมองว่า เอ่อ อาจจะมีการปล่อยกันและกันไป ในเมื่อเขาอยากจะมีทางเลือกอื่น นะเราก็ต้องปล่อยเขาไปค่ะถ้าเราไม่ปล่อยเขาไปเราก็ต้องเจ็บ นะคะมันขึ้นมาให้เราก็ต้องเจ็บแบบนี้แหละแล้วคุณจะยอมอยู่กับความรักโลกสองใบไหมอันนั้นก็คืออยู่ที่การตัดสินใจของคุณถ้าคุณรู้สึกว่าคุณยังมีความหวัง นะคะ แต่บางท่านก็ปล่อยกันเรียบร้อยแล้วค่ะเพราะฝั่งเขาเนี่ยแหละเป็นฝั่งตัดจบ เขาอาจจะตัดจบเพราะว่าเขาอาจจะคิดว่าคนอื่นทางเลือกของเขา น่าจะส่งเสริมกันและกันได้ก็ได้ นะคะ คนโสดพบรัก รักทางไกลได้ พบรักจากการเดินทางได้ พบรักมาจากคนที่มีหน้าที่การงานที่มีตำแหน่งได้นะคะตรงนี้ทางเลือกใหม่โอกาสใหม่ๆค่ะไม่ลองไม่รู้เขาฟ้องมาแบบนี้ค่ะหรือชาวโสดคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันก็อยากจะลองเลือกเปิดใจดูแต่ถ้าคาดหวังอนาคตถึงไหนคุณก็อาจจะยังไม่คาดหวังถึงอนาคตมากมายแต่คุณอาจจะลักษณะที่ว่าอ่ะเปิดใจหรือบางท่านไปเที่ยวเจอเพื่อนเจอมิตรภาพระหว่างทางอันนั้นก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครเจอแบบนั้นเราก็มองว่าชาวชาวพิจิกเนี่ยนะคะตะกี้พูดราศีผิดไปหรือเปล่าชาวพิจิกก็รู้สึกได้ว่าอืมเราก็ลองเลือกเลือกคบดูมันก็ไม่เสียหายอะไรนะคะหรือบางท่านอาจจะมีตัวเลือกได้นะคะชาวพิจิก โอเค ถ้าตะกี้พูดราศีผิดไปก็ต้องขออภัยนะคะเพราะว่าระหว่างพิจิกกับพฤษภพยายามพูดทุกทุก ทุกคลิปเลยว่าเกือบทุกคลิปว่าจะพูดสลับกันเสมอเลยนะคะ โอเค เขาฟ้องมาว่าชาวพิจิกความรักทางเลือกใหม่กำลังจะมีโอกาสแล้วค่ะทำให้คุณมีความสุขได้นะคะถึงแม้ว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะชัดเจนถึงแม้ว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะมองอนาคตอันไกลนะคะมันก็คือความสุขทางใจของคุณที่คุณอยากจะต้องเริ่มต้นโอกาสใหม่ๆเรียนรู้คนใหม่ๆนะคะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะแล้วก็บางเคสบางท่านมีการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายย้ายบ้านย้ายถิ่นฐานย้ายงานก็ได้พบทางเลือกใหม่เช่นกันรักครั้งใหม่เช่นกันนะคะ ส่วนใครที่เพิ่งจบกับความรักมา เขาก็ฟ้องมาอยู่แล้วว่าคนเราสามารถมีทางเลือกใหม่ได้เสมอถ้าทางเลือกเก่าถ้ารู้ตัวว่ามันทางใครทางมันแล้วเรามัวแต่ไปคิดไปนึกมันไม่มีประโยชน์มันเป็นการบั่นทอนจิตใจคนเราสามารถมีการเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนี่คือสำหรับคนที่ทุกข์กับอดีต รักครั้งใหม่ค่ะ โปรไฟล์ status ดีนะคะ โปรไฟล์ดีมาก มาในลักษณะโอ้โหจัดโปรด้วยเอาสิ มาในลักษณะจัดโปรโมชั่นด้วยค่ะ ชาวพิจิก รักออนไลน์ได้นะ นะคะ คนโปรไฟล์ดีหนึ่งแหละคือคนโปรไฟล์ดีสองโปรไฟล์ดีไม่ดีแต่ก็น่าจะเหมาะสมคู่ควรกับคุณเพราะเขาตรงนี้เพราะเขาคนนี้ก็เข้ามาในลักษณะตรงจริตคุณด้วยถ้าคุณอยากจะลองคุยก็โอกาสมาเช่นกันนะคะมันประจวบเหมาะพอดีคนหนึ่งอยากจะเริ่มต้นคนหนึ่งอยากจะลอง แต่เราก็มองว่าในหลายๆท่านบางครั้งชาวพิจิก ก็อาจจะยังไม่คิดอะไรมากมายนะคะยังคุยไปเรื่อยๆเอา happy เอาที่สบายใจเอาแค่วันนี้คุยกันสบายใจบางท่านก็เป็นแบบนี้แต่คนที่เข้ามาไม่ใช่เขาจะชัดเจนมากกว่าคุณเขามีอะไรที่ เอ่อมีความคิดที่ ก้าวไปนะคะมีความคิดที่ มากกว่าคุณชัดเจนมากกว่าคุณล้ำไปกว่าคุณนะคะตรงนี้แล้วก็บางท่าน พิจิก บางท่านเจอคู่นะคะ แล้วก็บางท่านไม่แน่นะคะความรักครั้งนี้เขาหมายมั่นปั้นมือว่าถ้าคุณกับเขาคุยกันรู้เรื่อง happy ดีส่งเสริมกันดีคุยแล้วสบายใจกันดีเขาขอแค่มีความสุขอะเขาขอแค่ว่าการคุยตรงนี้มันคือความสุขจริงๆมันคือความสุขที่แท้จริงมันคือคนที่เราผูกพันกันจริงๆอบอุ่นใจจริงๆเขาอาจจะอยากจะสร้างครอบครัวหรืออาจจะอยากจะมีอนาคตกับคุณในเรื่องของความเป็นครอบครัวและที่สำคัญชาวพิจิกปีนี้อยู่แล้วปีนี้คุณจะได้พบเจอคู่ด้วยนะคะ ส่งเสริมกันดีไหมก็คู่อะนะคะเนื้อคู่คู่ครองอย่างเงี้ยมันก็ต้องมันก็ต้องมีอะไรที่มันชัดเจนอยู่แล้วส่งเสริมกันอยู่แล้ว นะคะโอเค ส่วนบางท่าน วายตายตัวเอง เอาสิ ใครที่มัวแต่ไปนึกถึงอดีตที่มันไม่สามารถกลับคืนมาได้เขาฟ้องมาอยู่แล้วว่าเนี่ยคนนี้เป็นคนที่ทางเลือกใหม่หรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนมีตำหนิก็ได้ก็ไม่ได้เสียหายแต่คุณได้คู่ครอง นะคะบางท่านได้คู่ครองแล้วก็ช่วงนี้จัดโปรโมชั่นด้วย นะคะรักสายเปย์ด้วยต่างหาก มีความพยายามที่จะคืบหน้าน่ะต่อให้คุณเนี่ยเปิดใจยากหรือต่อให้คุณเป็นคนที่โอ้เป็นคนที่เชื่อมั่นตัวเองสูงนะ นะคะคุยไปเรื่อยๆอะไรก็แล้วแต่แต่เขาอยากจะชัดเจนกับคุณมากๆถึงได้มองว่าคนคนนี้น่าจะมีความจริงจังระดับหนึ่งเลยแหละ อาจจะหวานไม่เก่งแต่จริงจัง นะคะ รักครั้งใหม่ค่ะโอกาสมาค่ะมีความชัดเจนด้วยและที่สำคัญ เขาฟ้องมาว่าไม่ช้าไม่นานรักครั้งใหม่ตัวเลือกใหม่คนนี้ อาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณอาจจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณหรืออาจจะเป็นคนที่เหมาะสมแล้วก็คู่ควรด้วยค่ะของชาวพิจิกส่วนใครที่เพิ่งผิดหวังความรักมานะ เขาก็ฟ้องมาอยู่แล้วตั้งแต่เปิดมาค่ะว่าคุณมีโอกาสทางเลือกใหม่คุณสามารถมีความสุขได้ อยู่ที่ใจตนนะคะอยู่ที่ใจตนว่าสามารถลืมเรื่องราวในอดีตได้เร็วมากน้อยขนาดไหนเพราะบางท่านมัวแต่ไปคิดถึงอดีตบางท่านมัวแต่ไปคิดถึง เอ่อจะมองว่า คุณอาจจะไม่อยากจะเรียกร้องกลับมาหรอกแต่คุณรู้สึกว่าคุณมีบาดแผลในอดีตเท่านั้นเองอะนะคะที่มันเป็นอุปสรรคในการในการ move on เท่านั้นเอง นะคะโอเคมาแล้วความรักโอกาสรอรักใหม่โอกาสใหม่ๆ เขาฟ้องมาว่าโอกาสใหม่ๆค่ะ นะคะจะมีโอกาสมากๆเลย จะมีโอกาสพัฒนาด้วยได้รักส่งเสริมด้วยแล้วก็ช่วงนี้รู้สึกว่าจัดโปรด้วยของชาวพิจิก แล้วก็บางท่านอาจจะได้คู่มีตำหนิ นะคะ บางคนได้คู่มีตำหนิบางคนได้คู่ไกล ก็ไม่ได้เป็นอะไร บางคนก็ตัวเองก็ยังรู้สึกว่าถึงความที่ยังไม่อยากยังไม่ได้มองอนาคตอันไกลมากนะคะคือไม่ได้คิดอะไรอะไรมากมายในในชีวิตอย่างเงี้ยในเรื่องของความรักก็ไม่ได้เป็นอะไรค่ะไม่แน่ค่ะความรักตรงนี้มันต้องใช้ระยะเวลา แล้วก็เผลอๆอาจจะเป็นคนนี้แหละเนี่ยไพ่เปิดออกมาอีกแล้วว่าคุณไม่ได้คิดอะไรมากมายอนาคตคุยแบบวันนี้เอาดีที่สุดแฮปปี้ที่สุดแต่การเรียนรู้ใหม่ๆประสบการณ์ใหม่ๆก็รอคุณอยู่นะคะบางคนได้พบรักต่างถิ่นแดนไกล นะคะมีคนมาขายขนมจีบแล้วค่ะบางคนไปเที่ยวก็ได้เจอรักเจอมิตรภาพนะคะปิ๊งด้วยเขาว่าปิ๊งคุณไม่คุณปิ๊งเขาเขาก็ปิ๊งคุณนะคะความรักอะไรต่างๆนานาอุปสรรคอย่างเดียวค่ะคือเรื่องอดีตที่มันตำใจคุณอยู่เพราะฉะนั้นนะคะอย่าเอาอุปสรรคมาเป็นกำแพง ปล่อยมันไป นะคะปล่อยมันไป แล้วก็อะไรจะเกิด ก็เลยมองมุมมองในว่าไม่มีใครสามารถล่วงรู้อนาคตได้ อะไรจะเกิดก็เกิดนะคะให้ปล่อยมันไปกับเรื่องราวในอดีตขอให้มีพลังขอให้มีความศรัทธาขอให้มีความหวังว่าเรามีสิทธิ์มีสิทธิ์มีทางเลือกมีสิทธิ์มีโอกาสในเรื่องของความรักอย่ามัวแต่ปิดกั้นอย่ามัวแต่ไปนึกถึงอดีตเก่าๆที่มันไม่สามารถเรียกคืนกลับมาได้ นะคะโอเคการเริ่มต้นใหม่มาแล้วค่ะความรักครั้งใหม่ค่ะ นะคะรักทางไกลได้ รักคนที่เขามีตำหนิเข้ามาในชีวิตได้ เนี่ยมีแต่คนรออดีตรัก ทั้งทั้งที่ไร้วี่แวว แต่การรอคอยของคุณบางครั้งบางคราวเนี่ยการรอนานวันนานวันมันจะเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนจากการรอเป็นการทำใจนะคะก็น่าจะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะบทสรุปค่ะความรัก นะคะบทสรุปของคุณ ที่แท้จริงเลยค่ะ พิจิก กำลังจะได้พบเจอเนื้อคู่นะคะ คู่รักนะคู่รักคู่ครองนะคะบางท่านปีนี้มีโอกาสได้ลงเอยแต่งงานด้วย กำลังจะได้พบเจอคู่ที่ดีค่ะ เป็นการเรามองว่าเป็นการพบรักในลักษณะที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้ระยะเวลา ไม่ได้ สำเร็จในเวลาอันรวดเร็วเพราะฉะนั้นหมายถึงอะไรก็หมายหมายถึงว่าชาวพิจิกอะคุณยังไม่ได้คิดอะไรแต่ไม่แน่นะคะนี่คือจุดเริ่มต้นเท่านั้นที่คุณจะต้องคิดแล้วว่าโอกาสดีๆมาถึงแล้วโอกาสความรักมาถึงแล้วนะคะโอกาสการที่จะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาเติมเต็มคุณและก็เป็นความรักที่อบอุ่นด้วยนะคะเป็นความรักที่แบบว่าดูแลกันและกันได้ดีด้วยเนื้อคู่คู่ครองนะคะคู่แท้ไพ่ตอบออกมาอย่างนี้แต่เอาเป็นว่าได้เจอคู่ครองดีกว่าได้เจอเนื้อคู่ดีกว่านะคะชาวพิจิกจะได้พบความสุขความสำเร็จบางท่านปีนี้ได้ลงเอยแต่งงานค่ะ นะคะก็น่าจะประมาณนี้ชาวพิจิกขอให้ทุกท่าน มีความสำเร็จนะคะ มีความสุขมากๆเลยค่ะ รอบ สิบสอง ปีนะ ทั้งเงินทั้งความรักนะคะ ความรักมานะคะ ปีนี้ ก็ขอให้คุณสุขสมหวังมากๆสำหรับชาวโสด ใครที่มีปัญหาความรักในช่วงนี้ต้องพยายามประคับประคองความรักดีๆ เพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยเป็นพินทุบาท ต้องระมัดระวังมากๆ มันมีเรื่องของการลับลมคมใน หรือมันมีปัญหาในเรื่องอุปสรรคความรัก หรือมันมีอะไรที่มันจะเกิดขึ้นแบบปุบปับแบบฉับพลันแบบไม่คาดคิดนะคะ มันจะเกิดขึ้นต้องระมัดระวังประคับประคองกันดีๆ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ